วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของใครบ้างที่สามารถขึ้นทะเบียนทำใบอนุญาตทำงานได้นะครับ คลิปนี้ฝากถึงแรงงานและนายจ้างทุกท่านนะครับ ที่กำลังมีแรงงานต่างด้าว หรือแรงงานต่างชาติอยู่ และก็ยังมีสถานะไม่ถูกต้องนะครับ สามารถขึ้นทะเบียนได้นะครับ โอกาสนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับ กระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานเนี่ยเปิดระบบแค่ 15 วันเท่านั้นนะครับ กลุ่มที่ 1 แรงงานที่มี MOU นะครับใบอนุญาตทำงาน MOU ที่ครบ 4 ปีแล้วไม่สามารถต่อในประเทศไทยได้ ต้องเดินทางกลับประเทศแล้วก็นำเขามาใหม่ กลุ่มนี้ก็สามารถขึ้นทะเบียนทำใบอนุญาตทำงานใหม่ได้นะครับ กลุ่มที่ 2 วีซ่า tourist หรือวีซ่าท่องเที่ยวนะครับ มีอายุหรือขาดอายุไปแล้ว หรือเรียกว่า overstay นะครับ ก็สามารถขึ้นทะเบียนทำใบอนุญาตทำงานให้ถูกต้องตามกฎหมายได้นะครับ 3 กลุ่มที่ลักลอบเข้าเมืองนะครับ โดยไม่ได้ตีวีซ่า อันนี้ก็สามารถขึ้นทะเบียนได้นะครับ 4 กลุ่มที่มีเอกสารหมดอายุไปแล้ว หมายถึงว่าเขาเคยมีเอกสาร เคยมีใบอนุญาตทำงาน เคยมีพาสปอร์ต เคยมีวีซ่ามาแล้ว แต่ขาดอายุก็สามารถขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายได้นะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับ สัญชาติที่สามารถขึ้นทะเบียนได้มีกัมพูชา ลาว เวียดนาม และเมียนมานะครับ กดติดตามไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ